อ่ะเรามาพูดถึง เรื่องของปฐมพลกับการเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นข่าวแบบไวรัลมากนะครับเอาจากไทยลีกก็ได้ไทยลีกก็ชัดเจนดีนะครับคืออย่างนี้การเปิดตัวของอุ้มเนี่ย มันก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ commercial ด้วยบางทีปกติเขาก็รอ commercial ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเราสังเกตบุรีรัมย์เนี่ยเอ้ยไอ้มึงใครเนี่ย <laughs> ถ้าเราสังเกตบุรีรัมย์อันนี้ข้ามไปที่บุรีรัมย์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆขยายของท่าเรือให้ฟังแล้วกันนะครับ คือในเคสของบุรีรัมย์เนี่ยในยุคของบุรีรัมย์ยุคนี้เขาไม่ได้อิงกับการเปิดตัวแบบโซเชียลมีเดียแบบที่จะทำคลิปดีๆหรือว่าอะไรเขาก็จะสังเกตว่า ไอ้เหี้ยทุกคนรู้หมดแล้วว่าแม่งจะไปจะไปจะไปแล้วก็ ข่าวออกไปนานแล้วไม่มี official ออกนะ official จะมาอีกทีก็คือเปิดตัวพร้อมกัน5คนถ่ายรูปยืนอยู่รูปตรงบริเวณวงเวียนอ่ะก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแค่นั้นเองคือบุรีรัมย์อันนี้พูดผมเท่าที่ผมฟังมาคือเขาไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องนี้เพราะว่าเขาเอาตังค์ไปทำอย่างอื่น <laughs> เอาตังค์ไปเปิดตัวทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเรื่องนี้ผมว่าเขาคุยกันแล้วนะครับไม่งั้นอยู่ๆมันไม่ใช่หลุดครับอันนี้มันคือ คลิปจริงๆจังนะครับไม่ใช่หลุดนะครับก็ในเคสของบุรีรัมย์เนี่ยเดี๋ยวบอมก็น่าจะไปหลังจากจบไอ้2แมตช์เนี้ยนะครับที่จะเจอ ไม่ใช่2แมตช์นี้สิแมตช์เนี้ยแมตช์ FA นะครับถ้าราชบุรีเข้าชิงก็จะ2แมตช์นะครับเพราะว่าบอมยังต้องถูกใช้งานอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะลองรอเปิดตัวอะไรนะครับส่วนเป็ดเฉลิมศักดิ์เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าถึงจนถึงท่าเรือด้วยปิดประตูไปบุรีรัมย์แน่นอนนะครับการันตีนะครับอ้าวไอ้เหี้ยแล้วสมมติพรุ่งนี้เปิดตัวเป็ดเฉลิมศักดิ์เรียบร้อยอีกเพราะว่าอุ้มไปปั่นไว้อยู่ แต่ถ้ามึงสังเกตอุ้มจริงๆนะถ้ามึงสังเกตอุ้มจริงๆนะ ไอ้อุ้มเนี่ยมันจะไม่ค่อยอันไหนที่มันไม่จริงเนี่ย อันไหนที่มันไม่จริงเนี่ยมันจะเข้าไปปั่นอันไหนจริงมันจะเงียบ มันจะไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อย มีคอมเมนต์อ่ะอันไหนจริงอ่ะถ้าสังเกตนะอันไหนปั่นเนี่ยจะแบบตามไปแล้วไอ้สัสยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสายฟ้า อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คำถามคือว่าทำไมถึงปิดประตูเนี่ยเอาเท่าที่ผมรู้เดี๋ยวผมเล่าได้แบบไม่หมดแล้วกันแต่ว่าผมรู้พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวมิกกี้ก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่คนที่อยู่ก็อาจจะลำบากพวกอาทิตย์เบิกอะไรเงี้ย อาทิตย์เบิกก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่า ทับตำแหน่งกันแบบเป๊ะๆเลยรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยแต่ว่าเป็นการผมถ้าถามผมว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีเพราะว่าเอาตรงๆมิกกี้เองไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงที่บุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพราะเขามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นอะไรหรือว่าเป็นกำลังสำคัญในการทำให้บุรีรัมย์ลุ้นแชมป์หรือลุ้นถ้วย ACL ให้ได้ลึกๆมากกว่าเดิมในซีซั่นหน้ารวมไปถึงทุกรายการด้วยที่บุรีรัมย์จะลงเล่นนะครับมิกกี้ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้แหละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามองกันในภาพรวมก่อนว่าบุรีรัมย์ขาดตัวไทยที่มีฝีเท้าดีๆมานานแล้วถ้าสังเกตบุรีรัมย์เขาจะปั้นปั้นปั้นพยายามปั้นพยายามปั้นใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะครับมันก็ตามเห็นตามภาพอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าเด็กที่บุรีรัมย์ปั้นมามันเกิดไม่ทันเจนที่แบบใช้ได้ล่าสุดก็คือเป็นเจนของแบงค์สุพนัทซึ่งเจนแบงค์ก็จะมี รัตนากรเข้ามาอยู่ในเจนนั้นด้วยนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยอย่างหลังจากนั้นอย่างพวกเสกสรรก็ต้องให้เวลาหรือว่าธนกิจก็ต้องให้เวลาหน่อยว่าเผื่อๆธนกิจไม่มีชื่อเล็กสองเล็กนะฤดูกาลหน้าทำไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกุหลาบแล้วเด้อพอแล้ว <laughs> อ่ะ <coughs> เสร็จปุ๊บเนี่ยผมข้ามมาที่ฝั่งท่าเรือ ฝั่งท่าเรือเนี่ยเดือดผมไม่รู้ว่าเดือดขนาดไหนเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูผมเพิ่งตื่นนะ ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็เพิ่งตื่นเลยนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ดูว่ามันเดือดขนาดไหนแต่ว่าการท่าเรือเนี่ยประกาศปล่อยตัว ไปแล้วนะครับแล้วก็ท่าเรือเนี่ยจบฤดูกาลไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าท่าเรือเดือดทำไมอันนี้ผมมองในภาพนี้ก็แล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าท่าเรือเนี่ยแฟนท่าเรือเดือดทำไมอยากขอเหตุผลแฟนท่าเรือพิมพ์มาบอกหน่อยเนาะ ว่าทำไมนะครับเพราะว่าท่าเรือเขาประกาศปล่อยตัวไป8คนอาจจะมีผิดโผที่ผมพูดไปบ้างนะครับแต่เดี๋ยวมีตัวเข้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามีตัวเข้าตัวไหนนะครับมีตัวเข้าแน่ๆนะครับ การประกาศของท่าเรือซึ่งมันก็เท่ากับว่าพวกเขาก็หมดสัญญากับปฐมพลซึ่งรับเงินไปตั้งแต่วันที่30เมษายนแล้วถูกไหม อันนี้ก็มองกันในภาพนี้ว่าอ้าวก็รับเงินไปแล้วรับเงินเดือนสุดท้ายไปแล้วประกาศปล่อยตัวแล้วนะครับผมว่ามันก็ธรรมชาติในการที่จะแบบย้ายไปอยู่ทีมที่เขามอบ offer ได้เลยก็คือกูก็ต้องการเงินเดือนเดือนพฤษภาเหมือนกันบุรีรัมย์เขาจ่ายเขาก็ได้ไปเลยนะครับทีนี้เนี่ย <coughs> มิกกี้เนี่ยเอาตรงๆนะครับไม่ได้อยู่ในแผนตั้งแต่พี่อั๋นและ ตั้งแต่พี่อั๋นจริงๆพี่อ้นก็มีอยู่ยุคชุดช่วงหนึ่งที่ยังกลับมาใช้อยู่ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เอาพูดกันตรงๆก็เรื่องส่วนตัวนะครับที่ทำให้เขาไม่สามารถลงรอยกับทีมสตาฟชุดของพี่อ้นของพี่โชคได้นะครับใช้บ้างเอาพูดกันตรงๆใช้บ้างไม่ใช้บ้างดีกว่า มองกันในภาพนี้นะครับ พอใช้บ้างไม่ใช้บ้างเนี่ยมันก็ เป็นเหตุผลที่ ฟังได้ว่าถ้าจะหมดสัญญาแล้วไม่ต้องไปด้วยกันต่อมันก็จบนี่ ถูกป่ะเอเจนต์เขาก็เลยแบบก็หาให้เลยนะครับหาทีมให้โน่นนี่นั่นให้ ผมว่ามันก็เป็นปกติของการย้ายทีมนะครับ คือเขาไม่อยู่ในจุดที่จะต่อรองอะไรกับท่าเรือได้อันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าท่าเรือเองก็เราอย่างที่เราพอจะทราบกันว่าเขาก็ลด scope ลดสเกลลงนะครับใช้ ตัวผู้เล่น ถูกลงใช้ตัวผู้เล่นถูกลงมีอาจจะมีไม่รู้ว่าตัวใหม่มาจะแพงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะถูกลง คือไม่ต้องถึงแบบ 4-5 แสนแล้วนะครับใช้แค่ประมาณแบบแสนสองแสนเขาก็พอแล้วนะครับเขามองในภาพนี้เนาะตัวนอกเนี่ยเราตัดไปเลยเพราะว่าตัวนอกส้นตีนมากปีที่แล้วนะครับเราโฟกัสที่2ตัวไทยแล้วกันมิกกี้เนี่ยก็พูดกันตรงๆอ่ะเขาก็ไม่อยู่ในแผน1ด้วย2ก็คือเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยแต่ว่าขออนุญาตแล้วกันผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับว่าเรื่องส่วนตัวเพราะผมไม่รู้นะครับผมถ้าผมรู้ผมก็คงเล่านะครับผม ก็เลยทำให้ไม่สามารถเจรจากับในการอยู่ต่อกับท่าเรือได้จริงๆนะครับ มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่าเรือเองเนี่ยใช้ช่วงเวลานี้ในการ จะสร้างทีมใหม่กำลังจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมานะครับเอาอย่างน้อยปีหน้าเนี่ยคุณจะได้ตัวที่ปล่อยยืมไปเนี่ยกลับมานะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ ต้องเห็นแล้วแหละว่าจะต้องเปลี่ยนถ่ายจะต้องผ่องถ่ายออกไปนะครับเพราะว่ามันไม่ work อะสำหรับ ผลงานที่ผ่านมานะครับส่วนเฉลิมศักดิ์เนี่ยจริงๆเขายังมีสัญญาอยู่นะครับเหลืออีกปีนึงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเฉลิมศักดิ์เองก็มีปัญหาส่วนตัวครับ ส่วนตัวถึงขั้นรุนแรงแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ารุนแรงขนาดไหนแต่เขาบอกมาว่ารุนแรงนะครับ รุนแรงจนที่แบบสโมสรไม่สามารถ เจรจาแล้วก็ให้เขาอยู่ได้นะครับก็ผมว่าไปลองไล่ๆกันเองแล้วกันนะครับผมไม่รู้จริงๆเขาเล่ามาแค่นี้ผมอนุญาตเล่าแค่นี้แล้วกันก็ทำให้เฉลิมศักดิ์กับปฐมพลเนี่ยถูกยกเลิกสัญญาไปไม่ใช่สิ ปฐมพลหมดสัญญาเฉลิมศักดิ์ถูกยกเลิกสัญญานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นแฟนๆท่าเรือผมว่าเป็นการ reset ใหม่ก็น่าจะดีนะ ผมว่าถ้าเป็นการเซตใหม่เซตระบบใหม่เซตยอสี่หลอ สองหลอสู่ทออะไรวะไม่ใช่เซตยอ คือ มันก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเขาก็จะไปดึงนักเตะที่อายุน้อยลงนะครับ เข้ามาแทนนะครับคนแรกที่จะดึงมาครับอายุน้อยลงครับพีรพัฒน์โนชยาครับ กูจะรั่ว <laughs> พีรพัฒน์โนชยาครับจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของการท่าเรือในซีซั่นหน้านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เอ้านี่โค้ชเอ็กก็อยู่พีรพัฒน์โนชชัยยามาแล้วเหลือใครยังไม่มามาโน่เนี่ยเฮียไอ้สัส โอ้โห เหลือใครอะไรเฮียเหลือมาโน่ยังไม่มาเฮีย <laughs> ก็เนี่ยครบองค์ประชุม <laughs> ครบองค์ประชุมใครคนทอมเบียไอ้เหี้ยทอม where you go last night I love เมืองไทย I มาท่าเรือ <laughs> เอาดิเฮียทำไมอ่ะ ทรงมันมาแล้วไอ้เฮียทรงมันมาพร้อมแล้วไอ้สัสลูกรักทั้งนั้นนี่ <laughs> เอาแต่ว่า ผมว่าบาสพีรพัฒน์มา ก็ยังดีนะ อันนี้พูดตรงๆคืออย่างน้อยอ่ะก็ได้แบ็ค2คนที่ดีกรีทีมชาติแล้ววะ ทศวรรษไม่รู้มาหรือเปล่าทศวรรษหมดสัญญาเหมือนกันอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทศวรรษมาหรือเปล่าทศวรรษหมดสัญญาเหมือนกัน พีรพัฒน์โนชยานะครับอันนี้unofficial แต่ว่าคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังมานะครับน่าจะเป็นเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ ของการท่าเรือนะครับผม อ๋อนี่อ๋อ status แบบว่าอยู่กับทีมเราเจ็บนี่อันนี้เอาจากเพจเกณฑ์ท่าเรือครับอยู่ทีมเราเจ็บกายภาพตรวจยังไงก็หาไม่เจอแต่มึงตรวจร่างกายกับทีมใหม่ผ่านซะงั้นมึงรอเลย <laughs> เจ็บนี้รถฟูอัด ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านะครับมากกว่าแบบอาการบาดเจ็บเขาก็พูดว่าให้มันเจ็บไปซะจบๆนะครับ บุรีรัมย์รับปฐมพลเอาไปทำไมวะเล่นมีแต่แรงไม่ค่อยใช้แรงเท่าไหร่อะไรวะ ผมว่า ลุงรัตเนี่ยไม่ใช่ลุงรัตปฐมพลเนี่ยน่าจะเข้าแก๊ปกับบุรีรัมย์ในระดับที่พอเล่นได้เป็นตัวสำรองเป็นอะไรได้แรกๆอาจจะมีลงบ้างแต่ว่าหลังๆก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณอาทิตย์เบิกหรือว่าคนอื่นๆนั่นแหละก็ไอ้เหี้ยมันปลายทางอาชีพการค้าแข้งแล้วมิกกี้ก็30กว่าแล้วอะ ผมว่ามันก็การจะย้ายไปมันก็ไม่แปลกนะครับการจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับบุรีรัมย์อาจจะอยากเป็นแชมป์ไทยลีกก็ได้มิกกี้เคยเป็นแชมป์ไทยลีกกับ BG นี่ถูกป่ะก็อยากเป็นแชมป์กับบุรีรัมย์อีกสักทีนึงอะไรเงี้ยนะฮะ